ครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับ หลังจากเราเตรียม หลุม ที่จะลงทุเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เอาทุเรียนลงหลุมนะครับ โดยการกรีดบริเวณ ก้นถุงพลาสติกนะครับ ที่เป็นถุงชำไว้ที่เขาเราซื้อมานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะทำไงนะครับ ก็ วาง แล้วก็กรีดตรงนี้นะครับ มีดก็ต้องคมนิดนึงนะครับ กรีดตรงนี้นะครับ กรีดก้นถุง วิธีการไม่ให้ตุ้มมันแตกแล้วก็นอนทุเรียนไว้ตรงขอบบ่อปากปากหลุมนะครับ ทุเรียนพยายามเลือกเลือกไซส์ที่เป็นไซส์เล็กนะครับอย่าใหญ่มากนะครับเพราะว่าถ้าใหญ่มากเนี่ยปัญหานะครับ อันนี้ก็จะสังเกตดูนะครับ เราก็จะเขี่ยใช้มีดนะครับเขี่ยดูราก เป็นรากเดิมเขานะครับ ดู ให้ให้มันมีรากเดิมนะครับ เพื่อให้รากมันเกาะรากดินใหม่ได้เร็วขึ้นนะครับ ก็จะเป็นราก รากฝอยของเขานะครับ แล้วก็ หลังจากเรากรีดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาทุเรียนลงนะครับเราคลุกคลุกดินนิดนึงนะครับ ให้มันร่วนซุยนะครับ ก็ประคองนะครับ นี่ฮะ ถ้าบางคนนะครับ อาจจะ กรีดด้านข้างนะครับ แต่เนี่ยคือผมใช้วิธีการกรีดทีหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ก็ฉีกกันเลยนะครับ แล้วก็กลบดินไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันนะครับนี่ครับ แล้วก็เอาดินที่เราเตรียมนะครับปากหลุมนะครับรอบๆตรงนี้นะครับ เวลาเรากลบนะครับอย่ากลบเกินตัวตุ้มดินเดิมเขานะครับเพราะว่ามันจะทำให้รากฝอยขาดอากาศนะครับเวลาเราให้น้ำให้อะไรนะครับเราก็ทำเป็นบางไม่ต้องกดนะครับแค่นี้พอ ดินที่เราเตรียมไว้นะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับอีกเทคนิคนึงก็คือข้อระวังครับเราต้องเตรียมพร้อมนะครับไม้นะครับปักกันโยกนะครับเพราะว่าปัญหาของทุเรียนเนี่ยเวลาเราปลูกใหม่เนี่ยลมกระโชกนะครับพอลมกระโชกเสร็จเนี่ยมันทำให้ต้นมันเอ็นแล้วก็แตกจากตุ้มเดิมนะครับเราก็จะใช้วิธีการนะครับใช้เชือกฟางครับมัด นะครับมัดสองข้อนะครับ ก็มัดตรงยอดครับประคองให้ต้นเอ็นนะครับ เดี๋ยวผมตรงนี้มันจะเอ็นตรงนี้ครับเดี๋ยวนะ มัดตรงยอดนะครับล็อกไว้นะครับไม่ให้ลมเวลาลมเวลาลมพัดอะไรเงี้ยทุเรียนจะไม่โยกนะครับโคนจะไม่โยก นี่นะครับนี่ก็สำหรับต้นนี้ก็เสร็จแล้วนะครับโอเคนะครับนี่ก็ปรับนิดนึงครับตรงโอเคครับจากนั้นเราก็เตรียมระบบน้ำครับเราต้องเตรียมระบบน้ำให้พร้อมนะครับผมเลือกใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ไม่ชื้นมากนะครับก็จะประมาณนี้ครับ มัดไว้ เดี๋ยวนี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมาติดตามดูว่าทุเรียนต้นนี้จะแทงยอดไหมนะครับสวัสดีครับ